นี่คือการที่คุณกับเขาได้ทลายกำแพงที่มีต่อกันได้สำเร็จค่ะ ดีใจด้วยจ้า <laughs> นี่คือสำนักของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอจะอ่านไพ่ความรักแบบปังปุริเยมากเลยวันนี้คลิปดีมากนะคะ ไพ่บอกว่าคุณกับเขามีอีโก้ทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองมีดี ฉันก็ลูกพญาหมื่น เธอก็ลูกของนายกนายเทศกาลนายอำเภออะไรก็ว่าไปลูกของยมบาลอะไรก็ว่าไป <laughs> แต่เชื่อไหมว่าคุณกับเขามีกำแพงนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีกำแพงที่สูงต่อกันแบบหนักมาก แล้วหนึ่งดาบก็คือการตัดสินใจคือการฝ่าฟันฟาดต่ออุปสรรคนั้นๆที่คุณกับเขาเจอ นั่นก็คือการออกมาจากกำแพงที่คุณกับเขาสร้างเอาไว้ที่มันเป็นกำแพงเล็กๆที่มันมีแค่นี้ แล้วคุณกับเขามันอยู่ใกล้กันแค่นี้เองแต่มีอะไรกั้นอยู่ตรงกลาง แล้วคุณกับเขาสามารถที่จะออกมาจากกำแพงตรงนี้ได้ออกมาจากอีโก้ ได้สำเร็จ นะคะ พอสำเร็จปุ๊บเนี่ยแม่หมอเห็นถึงพลังงานของฝั่งคุณกับฝั่งเขาค่อนข้างจะมีความสดใสเลย สดใสไหม สดใสไหมไอ้สดใสพอหรือยังฝั่งเขาโอ้โหยิ้มแฉ่งเลยเห็นไหมนี่การยิ้มแฉ่งยิ้มเห็นฟันเลยยิ้มแบบเท่ๆ <laughs> คือเขามีความสุขมากค่ะ เขามีความสุขมากที่เขาสามารถเอาชนะจิตใจตัวของเขาตัวเขาเองได้ เขาสามารถที่จะพังทลายกำแพงความเป็นอีโก้ของเขาได้ คุณมีความสุขมากที่ได้เห็นเขาที่ได้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะงอนจะโกรธอะไรก็แล้วแต่แล้วที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยกำแพงเต็มไปด้วยความโกรธความมีอีโก้บัดนี้นะคะคุณกับเขาได้พังทลายกำแพงนั้นออกมาแล้วตัวคุณค่อนข้างจะมีความสุขมีความมีสีสันมีความสดใสร่าเริงนะคะเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอคุณมีความสุขปุ๊บนะคะ energy ออร่าในตัวของคุณเป็นพลังงานที่พุ่งปี๊ดพุ่งกระจายนะคะส่งไปยังพลังงานของฝั่งเขาแบบปิ้งป้างมากเลยอ่ะเหมือนกำลังจุดลูกประทัดนะคะ และมีใครหลายคนนะคะอยู่ด้านล่างที่มองไปบนท้องฟ้าหันไปมองกันแบบไม่มีการนัดหมายอ่ะ แล้วพลังงานออร่าของคุณมันสวยมันดูเปล่งปลั่งนะคะมันดูดีมาก หรือพูดง่ายๆว่าเขาคิดถึงใบหน้ารูปร่างหน้าตาแววตาของคุณ น้ำเสียงของคุณเขาคิดถึงทุกช่วงเวลา ต่อจากนี้แม่หมอขอใช้คลิปนี้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ เลิศจึงเวลา <laughs> คือเป็นช่วงเวลาของความสุขจริงๆค่ะทุกคนค่ะต่อจากนี้ภายใน3วันนะคะหรือ3สัปดาห์นะคะ คุณกับเขาอาจจะได้ เนี่ย ตามองตา กินข้าวด้วยกันพาไปดื่มไปสังสรรค์ด้วยกัน นะคะก็คือการกลับมาคืนดีกัน แล้วนี่ก็คือหนึ่งดาบแห่งความศักดิ์สิทธิ์ นะคะคือ พลังงานภายในของคุณอาจจะมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะหรือว่าครูบาอาจารย์อาจจะชักนำให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องชักนำให้คุณทั้งคู่เนี่ยพังทลายกำแพงออกมาซะอาจจะมี การส่งเหตุการณ์อะไรบางอย่างมายังฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขา เพื่อให้ไปเจออะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจกันทั้งคู่แล้วทำให้ทั้งคู่เนี่ยรับรู้เหตุการณ์นั้นแล้วก็ทั้งคู่ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็มีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ ฝั่งเขา อาจจะแบบว่าเฮ้ยไปเจอคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เคยใจดีกับเขาไม่ได้ใจดีกับเขาเหมือนที่คุณเป็นอยู่คุณไปเจอคนอื่นปุ๊บเฮ้ยทำไมมันยิ่งคุยยิ่งคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันภาษาไทยภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ทำไมมันยังไม่รู้เรื่อง มันทำไมมันหนักยิ่งคุยยิ่งทำให้คุณคิดถึงเขามากกว่าเดิมมันอาจจะไปเจอพลังงานไม่ดีเหล่านั้นนะคะนั่นคือกฎนะคะของพลังงานของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณที่เนรมิตให้คุณได้เจอเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะเข้าไปเต็มๆ เพื่อจะทำให้คุณกับเขาได้มีเหตุการณ์ได้กลับเข้ามา ก็คือการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ว่าสุดท้ายแล้ว <laughs> ก็หนีกันไม่พ้น <laughs> มันช้ำใจมากกว่าการหาคู่ร้อยรอบเลยนะ ก็คือการที่แบบว่าหนีกันไม่พ้น ทะเลาะกันสุดฤทธิ์นะคะ มีอีโก้ใส่กันสุดฤทธิ์สุดกำลัง ดูหมอดูไปแล้ว 1,000 คน <laughs> สุดท้ายก็ต้องกลับมาลงเอยเงินที่เสียไปกับการดูดวงก็คือถือซะว่าเป็นการฟาดเคราะห์ ในการของการความเครียด <laughs> ก็คนมันอกหักคนมันเครียดแล้วก็ดูดวงฉ่ำจ้าเขาเป็นไงคะสุดท้ายก็หนีกันไม่พ้นค่ะ คุณพยายามที่จะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ไปเจอคนใหม่เดี๋ยวก็ลืมได้อีโก้ใส่กันเขาก็เหมือนกันว่าฉันก็จะไปเขาจะหาเรื่อยๆหาจนกว่าจะเจอคนที่ ถูกใจแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกรัก คุณได้ ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกรักได้แบบที่เขารักคุณเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะแล้วคุณกับเขามันคือ คู่อ่ะคู่หมดเลยเป็นพลังงานคู่ที่แรงมากแล้ว สิงโตตัวนี้เวลาอยู่กับคุณนะคะค่อนข้างจะเป็นสิงโตที่มีความสุขอ่ะมีความขี้เล่นมากๆเวลาอยู่กับคนอื่นเขาต้องเคร่งต้องขรึมอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นคนทำงานมีหน้ามีตามียศมีอำนาจอะไรก็แล้วแต่มีลูกน้องบริวารเยอะก็เลยต้องขรึมต้องเคร่งในนิสัยใจคอของสิงโตแต่พอเขาอยู่กับคุณเขาสามารถที่จะเป็นน้องหมาน้องแมวขี้เล่นให้คุณเล่นเขาได้เลย แบบนั้นเลย แสดงว่าคนคนนี้ยอมแค่คุณคนเดียว แล้วนี่คือ จักรวาลนะคะ อาจจะสื่อสารพลังงานว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาอาจจะต้องพังทลายกำแพงอีโก้นะคะ สุดท้ายแล้วบริษัทอีโก้นี้ก็อาจจะต้องแบบปิดจ็อบไปนะคะ เพราะว่ามันโดนทำลายนะคะ แล้วก็อาจจะต้องได้กลับมารักกัน ภายใน2วัน 2 ชั่วโมง 2 สัปดาห์ หรือนานสุด 2 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะ แล้วก็หากว่าเราชอบการทำนายทายทักวิดีโอของแม่หมอมาก ทุกคนก็สามารถนะคะ ร่วมกันเป็นกำลังใจให้แม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลย เพราะเงินส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำเป็นสายยานพญานาคคู่รักในสำนักของแม่หมอเอง แม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพนะคะ ชักนำให้เราได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ยังเสริมดวงให้เราสมหวังในความรักโดยตรง เสริมดวงเรื่องอำนาจนะคะ ความสำเร็จความร่ำรวย การมีโชคลาภเหมือนที่เพื่อนๆหลายๆ คนเจอรอบที่ผ่านมาถูกหวยกันสะบั้นเลย ถูกหวยกันเพียบเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นรีวิวจริงจากลูกศิษย์นะคะ หลังจากที่ร่วมกันสร้างปู่องค์ดำก็ถูกหวยกันค่ะนะแล้วก็มีหลายๆ คนโอ้ได้รับข่าวสารที่ดีมากขอพรก็ได้ดังพรที่เขาขอ แล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะ มารับแบบวอลเปเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ